บอกความรู้สึกของการเป็นมิสแกรนด์เชียงรายใน 2020 ที่ผ่านมาสักนิดหนึ่งนะฮะว่าตลอดระยะเวลาในการดำรงตำแหน่ง ซึ่งในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราต้องส่งมอบหน้าที่ให้กับรุ่นต่อไปแล้ว ความรู้สึกในการดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์เชียงรายที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างครับ
ต้องบอกเลยนะคะว่าออยรู้สึกประทับใจเยอะมาก ต้องบอกว่าออยเลือกจังหวัดไม่ผิดจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ออยรู้สึกว่าที่นี่เป็นเหมือนบ้านของออยอีกหลังนึง ออยรู้สึกอบอุ่นทุกครั้งค่ะที่มาที่นี่ แล้วก็รู้สึกดีที่มีทีมดี มีจังหวัดดีทำให้ออยเนี่ยได้ไปยืนเฉิดฉายบนเวที Miss Grand Thailand อย่างภาคภูมิใจค่ะ แล้ววันนี้ก็เกือบแล้วเนาะใกล้จะเป็นวันอำลาตำแหน่งแล้ว น่าใจหายมาก พรุ่งนี้อาจจะเป็นคนใหม่แล้ว ขอเก็บคำดีๆ เอาไว้อำลาพรุ่งนี้บ้าง <laughs> ค่ะ
แต่ผมมั่นใจว่าต้องมีคำแนะนำดีๆ ให้กับน้องๆ ที่ฟังอยู่ทางด้านหลัง โดยเฉพาะสาวๆ ที่กำลังเตรียมความพร้อมจะปรากฏกายในรอบชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำน้องออยก็ทำได้อย่างโดดเด่นเลยทีเดียว มีเคล็ดลับในเรื่องของความมั่นใจในเรื่องของ performance โดยเฉพาะในรอบชุดว่ายน้ำอย่างไรบ้างครับ
สำหรับออยนะคะ เป็นตัวเองค่ะ แล้วก็พยายามมีความสุขทุกย่างก้าวทำมันให้เต็มที่ แล้วก็เรียกได้ว่าทุกย่างก้าวต้องแข็งแรง สดใส แล้วก็เป็นธรรมชาติ เพียงเท่านี้แหละค่ะ คุณก็จะได้ใจกรรมการอย่างแน่นอนค่ะ